อ่ะเป็นยังไงบ้างกับคู่เรา feedback เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา
ก็กระแสตอบรับดีครับแล้วก็คนชื่นชอบในบท
ครับ
เสี่ยเมทัศน์แล้วก็เจเจก็เป็นคู่กัดกันตลอดเวลา
ครับผม ใช่จะต่างกับคู่คู่ของเอ่อพี่สายพิพลเนาะที่แบบว่าเขาแบบว่า
อ่า อืม
เป็นแบบ ลุงลุงอาจจะใช้คำว่าลุงได้ไหมอะ
<laughs> ได้ได้ลูกกับหลาน <laughs> ลูกกับหลาน
ลุงกับหลานอะไรเงี้ยคือแบบว่ามันมีความแบบโตแล้วก็มีความเด็กอะไรเงี้ยคือว่าเขาจะมีความแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กแต่ของเรานี่จะเป็นออกแนวแบบว่า
อ่า อ่า อืม
กัดกันแบบว่าตีกันตลอดในเรื่องเงี้ยครับ
ใช่ ถูกต้องนี่ตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี เจ็ดนี้ยังไม่คุยดีกันด้วยกันสักคำเลยนะ
อืมอืมอืม
อ่า
แปดก็ไม่ได้ว่าจะดีนะ
อ่ะเดี๋ยวรอดูอ่า
อ่า
เป็นยังไงบ้างกับเสี่ยเมทัศน์
ครับ
ทั้งมือถือกับไม้เท้าเรารู้สึกยังไงบ้างกับเออ
ก็ คำแรกที่พี่รักผมนะครับก็ถือว่าเอ่อคนจำได้เพราะว่าไม้เท้าก็ยังถือว่าโชค
เออ
นะ
ดี
มันเป็น character
ใน character หัวจากกัวด้วยนะครับ เราต้อง insert ตั้งแต่เท้าขึ้นมาก่อนถึงหน้าอีกนะครับ
ขึ้นมา
ก็รู้สึกว่าการเป็นเสี่ยเมทัศน์ที่มีไม้เท้าเป็นของคู่กายก็เป็นสิ่งที่ ทำงานยากนะครับ เพราะว่าจะต้องขาเป๋อยู่แบบ
อืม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 
เกือบ เกือบทั้งเรื่องอ่ะ
อืม
เฮ้ยเหรอไม่น่ายากนะคุณเดินแบบผิวมาก
ทั้งเรื่อง
อ๋อ
ตอนตอนใช้อ่ะ
<laughs> ตอนใช้ว่าเหมือนเหมือนได้อ๋อเหมือน
เออมันผิวมากเลยนะ มันได้นะมันได้นะ
จริงๆมันยากมันจำได้ไหม
ได้เหมือนได้
step การที่เราจะต้องกายภาพว่า มันจะต้องยังไงให้รู้สึก continue
นะ
อี พี สองจนถึง อี พี แปดมันอะ
<laughs> ก็ก็เอาเป็น feel feel ครับ เพราะว่าเราเราเราเน้นเขาเรียกว่าเน้น feel ไปเพื่อให้เข้ากับการแสดงของเรานะครับ เราก็คิดว่าเอ้ยมันเจ็บตรงนี้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาพอสมควรกว่าที่จะเข้าเข้าที่เข้าทางนะครับก่อนจะเป๋ได้แบบ
เออ เออ
ธรรมชาติที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เออ จริงๆเรากังวลอะไรเบนซ์กังวล
แล้วก็
<laughs> อ่า
บทหรือกังวลความเป๋ของเรา
กังวลเหรอจริงๆกังวลทุกอย่างครับ เพราะว่ามันมันจะต้องทำทุกอย่างให้มันพร้อม ๆกัน
อืม
นะครับอืมยากครับ
อยากอยาก
อืมอ่ะแล้วอย่างกาฟิลเป็นไงบ้างกับสิ่งที่เราเรียนเป็นนักกายภาพไม่ใช่คุณหมอต้องเรียกว่านักกายภาพ
นักกายภาพฮะหมอไม่ได้
อ่า
<laughs> หมอเรียกหมอไม่ได้
<laughs>
ก็เอาจริงๆก็ตอนในช่วงแรกเนี่ยผมค่อนข้างเครียดเลยเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยเป็นนักกายภาพมาก่อนแต่พอแบบว่าได้ทำงานกับบทไปเรื่อยๆเนี่ยผมรู้สึกชอบนะแล้วก็แบบสนุกมากๆเลยแล้วก็มันเป็นแบบความรู้ใหม่ที่แบบผมไม่เคยรู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แบบเป็นประสบการณ์ไปครับ
อืม อืม
อืมเพราะอย่างตอนแรกเห็นบอกต้องไปเรียนจริงจังเลย
อืม
ใช่ก็มีเวิร์กช็อปแบบว่าประมาณแบบสี่ห้าครั้ง
ใช่ ใช่ โหเยอะอะเพราะว่าก็อย่างที่กาฟิลบอกแหละกาฟิลไม่เคยเป็นนักกายภาพมาก่อน
เนาะ
มันก็ต้องเรียนหนัก
ใช่
มันอาจจะมีศัพท์แบบ technical term อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นศัพท์เฉพาะของทาง
อืม
อืม
นักกายภาพเนี่ยเขาก็ต้องไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็ต้องใช้เขาเนี่ยเป็นแบบว่าหนู
ใช่
เป็นหุ่นเหรอเป็นหุ่น
ทดลอง
ใช่เป็นหุ่นตั้งตั้งแต่คลาสแรกยันคลาสสุดท้าย
เป็นหุ่นเป็นหนูทดลอง เขาเรียกว่าอะไรมือแรก
เออ
มือแรกเลย <laughs> มือแรก
<laughs> มือแรก
จริงๆพอฝึกแล้วมันต้องเหมือนจริงแค่ไหนหรือว่ามันต้องทำยังไงให้มันสวยหรือว่ายังไง
ท่าทางอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อท่าทางก็อาจจะแมช
ก็ match match กัน
ให้มันเข้ากับการแสดงมากที่สุดครับแต่ก็สามารถใช้ได้จริง
ใช่ครับอืม ใช่ครับ
อืมแต่
ทุกวันนี้ถือว่าเราสอบผ่าน
เออทำได้ไหมย
ตอนนี้พี่อาจจะให้กายภาพ
<laughs>
อ่า
อ้าว แป๊บหนึ่งเว้ยถักแรงนะแป๊บหนึ่งครับ
ระวังจะเป็นแบบเสียนะเดินเดาะเดาะเดาะนะ
ล้มเลยค่ะ
เป๋เลยอะ
<laughs> เป๋ขาเป๋
กาฟิลสามารถทำได้ไหม
ทำได้บางท่าครับพื้นฐานครับพื้นฐาน
อ่าอ่า ยืดยืดอะไรอย่างเงี้ยอืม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 
ยืดยืดได้อยู่ stretching ครับ เบา
อืมแล้วเป็นไงบ้างพอมันทำกายภาพแต่ว่าภาพที่ออกมามันดูแบบ
อืมมันดูเป็น
เออ
กายอย่างอื่นไปแล้วน่ะ
อุ๊ยอะไรคะ
อ่านะไม่ได้พูดนะ
กายหยาบกายหยาบ
อืมอืมอืม มันเป็นยังไง
ก็ ก็มันมันมันเป็นเรื่องของเอ่อมุมกล้องแล้วกันนะเออแบบแต่ของจริงอ่ะคือมันแบบว่า
เออเออ อ่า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  โอ้ยากนะ
มันมันยากด้วยแล้วมันแบบ
จริงๆจริงๆมันห่างกันมากครับเพราะว่าเขาเขาอยากให้มันใกล้ใกล้กันมากแหละแต่ว่าด้วยด้วยกล้ามเนื้อของพวกเราทั้งสองคนด้วยกล้ามเนื้อของผมด้วยเพราะว่ามัน
ใช่ให้มันใกล้ชิด ใช่
ตึง
มันตึงมากแล้วก็ต้องถ่ายหลายคัดมาก
ใช
อืมอืมอื่ม
เขาก็ต้องช่วยแบบมุมกล้องอาจจะเสยอาจจะ
อืม
เงยรับอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช่โอ้ฉีก
เพราะว่าถ้าเอาจริงนี่ขาฉีกไปละ
อ่า
ฉีกครับเพราะว่า
ขาฉีกไปแน่
แล้วจริงๆของกาฟิลมีเอาจริงไหมหมายถึงว่ายกจริงให้มันดูแบบว่า
ยกจริงฮะยกจริงเข้าจริงก้มลงไปจริงๆเนี่ยแหละฮะ
ก็มีมีครับ เออ
ไอ้ก้าวจริงนะแล้วเบนซ์น่ะเป็นยังไงบ้างพอเขายกจริงมันตึงมันแบบ
ครับ ผมก็กระดึ๊บไปอย่างงี้จริงๆ
อ่า
อ่าตึงมากครับจังหวะ
แล้วมันต้องทำยังไงสีหน้า react รับกล้องยังไงให้รู้สึกว่า
อืม
เราเคลิ้มไปกับเขาทั้งที่มันเจ็บมากอ่ะ
ก็ก็ต้องคีปคีปหน้าครับอืมก็ก็ต้องเข้าไปอย่างเงี้ย
อืม
แต่จริงๆเจ็บนะเจ็บมาก
ไม่ คือเวลาคนเคลิ้มอ่ะคือเขาจะไม่รู้สึกเจ็บไง
เออ ใช่
เออเขาเคลิ้ม
อืม
แต่เนี้ย
ไปแล้วเขาแบบว่าอยู่ในภวังค์ไปละ
แต่ แต่นี่ดันแบบโอ้ขากลัวตะคริวขึ้นมากแต่ก็ต้องหน้าต้องเกรงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้เข้าแบบเออเขารับหน้าอยู่อะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อถึงว่าแบบแสดงออกมาเหมือนจริงมากเลย
ต้องแบบ เหมือนจริงมาก
อ๋อคือหน้าอึ้งๆอย่างนี้คือแบบ
เจ็บจริงอ่ะ
หน้านิ่งมากเจ็บ
เวอร์เงี้ยเออ
จริงๆเจ็บ
อืมแล้วเป็นไงคู่เราคู่นั้นเขาตั้งแต่อี
ครับ
พี สาม อี พี สองเขาไปกันแล้ว
เอาอีหมายถึงว่า
ครับ
เออ
หมายถึงว่ามีมีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เอาเออเออ เออนั่นแหละคู่เราเหรอ อี พี นี้ก็
ต้องรอลุ้น อี พี นี้อ่ะเนาะ
ก็ต้องรอลุ้น
มันก็ต้อง อี พี นี้แล้วแหละเพราะมัน
อืมมันก็ต้อง <laughs> เพราะจะหมดแล้ว
ใช่เพราะว่า อี พี สุดท้ายแล้ว
ไม่เขามีเอ็กซ์ต้าเปล่ามีแบบว่าเพิ่มเข้ามาแบบนิดหน่อยมะ
เอ้า
อ๋อถ่ายเบื้องหลังเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวก็รอดู behind the scene
เอา behind the scene
spoil แน่นอน
อย่างเงี้ยเจรู้สึกไงหลายคนมองว่าไอ้ถ้านักกายภาพเจเจถ้าเสียตัวจะต้องได้เป็นเจ้าของคลินิก
ครับ
เอ้าคำ dialogue คุ้นๆนะ
ของโรงพยาบาล เออรู้สึกยังไง
เอาก็ถ้าเราจะต้องเสียตัว
เออ
เราก็ต้องได้เป็นเจ้าของปะเราจะมานั่งทำแบบเดิมไม่ได้แล้วคือเราต้องจับจับเป็นเงินเป็นก้อนละ
เออ ใช่ก็ อ๋อต้องต้องโตขึ้น
เออ
ต้องโตขึ้นเออต้อง
เออจับเงินเป็นก้อนอาจจะไม่พอจับเช็คดีกว่าเป็นก้อนเออ
อ่าก้าวกระโดดไงแบบก้าวกระโดด
เออ
เพราะอย่างมีอยู่ฉากหนึ่งที่หลายคนสงสัย
ครับ
ครับ
ที่เมทัศน์เข้าห้องน้ำ
อ่า
อ่า
ที่จะต้องปลดอะที่ถามว่าหมอมือหมอมือเจเจทำอะไรอยู่
มือเจเจเหรอ
เออมันคืออะไรอธิบายตรงไหนพี่หน่อย
มือเจเจดันไปกดชักโครกให้
อ่า
react มันเอื้อมไปขนาดนั้นเลยเหรอ
เออปึ๊บปึ๊บอาจจะจับ อ๋อ
เอออธิบายฉากนั้น
สายสายฉีด
สายฉีด
อ๋อสายชีดสายชีดน้ำ
ฉีดอะไรคะมันยืน
จับ จับทิชชู่อ่าจินตนาการไปก่อน
นี่ไงจินตนาการ
จริงๆอ่ะบทนั้นนะก็คือ
เพิ่มเข้ามา
เราเรา improvise กันหมดเลยนะจริงๆมันไม่ใช่
ใช่ครับเพิ่มเข้ามา
improvise กันหมดเลย
แล้วแล้วแล้วมันให้จับอะไรเมทัศน์ให้เจเจจับอะไร
dialogue จับกางเกงให้กลัวมันหลุดไปข้างล่างเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเลอะไง
กางเกง
อ่า
ใช่ประมาณนั้น
แต่ทำไมมือเจเจสะบัดนะ
มือเจเจสะบัดเพราะว่าดึงขึ้นมา ดึงกางเกงขึ้นมา
อ่
ใช่
อ๋อ
า
เรานี่นะจินตนาการเก่งโอเค
ก็หลายคนสงสัยไงเพราะว่ากล้องมันไม่ได้มองไปข้างล่าง
ตัวแทนชาวบ้าน
หลายคนหรือคนเดียว
พูดถึงเออเป็นไงบ้างกับคู่เรา
<laughs>
feedback แต่คนรู้สึกว่าจิ้นไปกับเราบอกเมื่อไหร่จะสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
จะก็ก็ feedback ของเรามันอย่างที่บอกครับมันเป็นกุ๊กกิ๊กน่ารัก
เออ เออ
มันทำให้แบบว่าคนดูได้ลุ้นว่า
ลุ้นทุกอีพี
คู่นี้มันจะยังไงต่อมันจะไปทางไหนเพราะว่าด่ากันทั้งเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ ใช่ จะรักกันเมื่อไหร่คนรอดูมากนะครับแต่
อืม
อี พีนี้
อืม
อี พี สุดท้ายแล้วแหละ
อืม
ก็คงต้องแหละ
ก็คงต้องแล้ว
อ่า
ก็คงต้อง
แหละ
ต้องได้แหละ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ช่วงช่วงหัวหรือว่าช่วง
อ่ะฮะ
อ่
อ่า
ก็รอดู
เบนรู้สึกไงบ้างคนเกลียดเราตั้งแต่ อี พี หนึ่ง
<laughs> อี พี อี พี นี้รับรองว่าผมตัวโดนมาก
ทำไมอ่ะ
เอ้ยรอดูทุกคนโดนมาเกือบหมดแล้ว
อืม
อ่า
แต่ อี พี น่าจะน่าจะหนักกว่า หนักกว่าเดิม
หมายถึงโดนหนักกว่าเดิม
ดีใจ
<laughs> โดนหนักกว่าเดิมนี่แหละ
ดีใจไหมกระแสที่มันตอบรับมาแบบว่าเล่นถึงเล่นจริง
ก็ ก็เอาจริงนะ ให้คนเชื่อว่าเป็นเสี่ยเมทัศน์แล้วให้คนเกลียดเนี่ยแสดงว่าคนดูจริงอันนี้ถือว่าผมผมชอบแล้วก็รู้สึกว่าเขาอินไปกับตัวละครด้วยอย่างงี้ก็ถือว่าถือว่าโอเคครับ
อืม อืม
ยอมรับได้
อืมอะไรอย่างเจเจล่ะหลายคนถามว่าเจเจจะรำคาญตลอดเวลารำคาญจะทั้งปาวานจนมาถึงเม
ครับ
เออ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 
ทัศน์
ก็ก็เอาจริงๆมันเป็นนิสัยแล้วก็เป็น character ของตัวละครแหละครับเออแต่ในชีวิตจริงเนี่ยก็ไม่
อืมอืมอืม
ก็รำคาญ
ได้ไม่ได้
หมายถึงไงอะ
หนุ่ม หนุ่ม introvert
<laughs> ก็ไม่ได้รำคาญขนาดนั้นอืม
เออ
เออ
แค่เพราะว่าแบบว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายเฉยๆอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าอาจจะดูแบบออกแนวรำคาญอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็คือแบบใส่ใจ
เออ อืมอืม อ่า
อืมใส่ใจ
ระหว่างเมทัศน์กับปาวาน เรารำคาญใครมากกว่ากัน
โอ้โห
โอ้ย
มันมาติดติดกันเลยอะดิมาติดติดมัน
มามันตีคู่มา
มันยังไงบ้างมันยังไงบ้าง
มาแบบเป็นคู่
มันเบียดกันมา
สองคน
กันเลยอะ
ถ้าต้องให้แบบว่าเออให้กราฟให้คะแนนอะเต็มสิบเต็มสิบใครหน้ารำคาญกว่ากัน
เฮ้ยมันก็ต้องฝั่งนู้นดิ
หา
เฮ้ยมันฝั่งนู้น
ไม่อันนั้นเขาเป็นเพื่อนผม
เออก็
เออ
ขนาดเป็นเพื่อนนะ เมทัศน์เป็นห่วงตลอดเลย
เออ
อันนั้นเขาเป็นเพื่อนผม
อ่า
อ่าถ้าถ้าต้องเลือกอ่ะผมน่าจะ
อ่า
คนแปลกหน้าก่อน
อ่า
อ่าอาจจะจะอาจจะรำคาญคนแปลกหน้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเจ
อ่า
อืม
เจนะเจเจนะ
อ่า
ต้องบอกก่อนว่าเจเจนะไม่ใช่ผมนะ
เออ ในตัวละคร
ในตัวละครนะครับ
ตัวละคร
เออ
อืม
หลังจากนี้เราสองคนจะมีผลงานอะไรอีก
เพราะหลายคนก็อยากให้
ผลงานเราก็ต้องรอลุ้นต้องรอลุ้นนะครับแล้วก็
ผลงาน รอลุ้นนะครับรอลุ้นในอนาคต
เอออยากให้จริงๆก็อยากให้มีอะต้องต้องทุกคนต้องเชียร์
อืม
อ่า
นะครับทุกคนต้องเชียร์ ลุ้นได้ครับลุ้นได้ลุ้นได้ก็ก็ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่พิจารณานะครับถ้าเห็นบทเมทัศน์กับเจเจมันสามารถไปต่อยอดในเรื่องอื่นได้ก็
ได้ ครับ
พิจารณาครับ แต่ตอนนี้ผลงานเรื่องอื่น
อัน ครับ
นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ Pit Babe สองก็กำลังจะมา
อ่า Pit Babe สองใช่มีอีกห่ลายผลงานเลยให้ติดตาม
ใช ใช่ครับถูกต้องครับ
อืมโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
สิบนาที
ถ่ายรูปนะคะ